มีลูกค้าถามมาเยอะมากเลยว่าร้านเราเนี่ยส่งผ่านเคอรี่ได้ไหมที่ต้องถามเรื่องขนาดประตูว่าโซฟาบางรุ่นคือใหญ่มากนี่แล้วก็เดี๋ยวจะยกเข้าห้องด้านข้างตรงนี้อยากให้คิดถึงตอนใช้งานจริงอยากให้เดินใช้งานแล้วโล่งสบายแบบไม่อยากให้เดินแล้วอึดอัดชนกันอะไรแบบนี้4 เมตรคูณ4 เมตรคือด้านนี้4 เมตร4 เมตรอย่างนี้เลยเราก็มาถึงห้องสุดท้ายนะคะห้องที่ภูมิใจนำเหนอมากที่สุดนั่นก็คือห้องนี้เลยด้านนี้เลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเด็กส่งของกลับมาส่งของกันอีกแล้ววันนี้มาไกลถึงจังหวัดกาญจนบุรีเด็กส่งของเนี่ยเราจัดทำมาเพื่อให้ลูกค้าดูบ้านลูกค้าท่านอื่นๆเป็นไอเดียในการแต่งบ้านว่าบ้านแบบนี้แต่งแบบไหนลูกค้าท่านนี้แต่งบ้านสไตล์ยังไงใช้เฟอร์อะไรพอเอาของที่ร้านเราไปวางแล้วเนี่ยหน้าตาจะสวยขนาดไหนตัวนี้เป็นตัวอย่างอย่างดีเลยที่ลูกค้าจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพอไปอยู่ในบ้านเนี่ยหน้าตาเฟอร์แต่ละชิ้นเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเพราะปกติดูที่ร้านมันก็จะคนละอารมณ์กันอยู่ในบ้านก็จะคนละอารมณ์กันเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มะนาวจะพาไปดูของลูกค้าท่านนี้มีชุดห้องนอนทั้งหมด3ชุดแล้วก็มีโชว์ทีวีชิ้นใหญ่เลยนะ3เซตมีโซฟาเสริมแล้วก็รวมถึงที่นอนยาง 100% ที่มะนาวชอบด้วยอยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็คือพี่ช่างกำลังประกอบดูเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะมาทางด้านนี้เลย อันนี้เดี๋ยวทางร้านคือขออนุญาตลูกค้าแล้วในการมาถ่ายทำที่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มไปดูข้างในกันก่อนว่าตอนนี้ข้างในเนี่ยประกอบกันถึงไหนยังไงแล้วเริ่มกันที่ห้องแรกคือห้องนี้เลยและนี้นะคะก็คือบรรยากาศของการประกอบโชว์ทีวีมาคอนนะคะเป็นตัวอย่างของหลายๆเซตเลยก็คือจะประกอบกันประมาณนี้มีอุปกรณ์มีอะไรมีพี่ช่างทำงานกันประมาณนี้เลยอาจจะต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงในการประกอบสำหรับพวกโชว์ทีวีแล้วก็ชุดห้องนอนนะคะอันนี้คือห้องแรกใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวห้องนี้จะมีโซฟามาวางด้วยอีก1เซตเดี๋ยวเราจะไปห้องอื่นๆกันนะคะไปกันที่ห้องไหนก่อนดีห้องนี้เสร็จแล้วห้องไว้โกนนี้เสร็จแล้วห้องนี้เหลือเตียงนะคะที่ลูกค้าจะเอามาตั้งจุดนี้ นะงานสายขาวสายห้องโทนสว่างตัดลายด้วยหินอ่อนห้องนี้เลยทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งห้องหนึ่งอันนี้ตอนนี้น่าจะกำลังประกอบอยู่ประกอบทั้งเตียงประกอบทั้งโชว์ทีวีเลยเดี๋ยวขออนุญาตชะโงกหน้าดูนิดนึง ประมาณนี้ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวพอนะคะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวมะนาวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งว่าแต่ละห้องเป็นยังไงถึงไหนอะไรยังไงได้เดี๋ยวรอกันสักครู่ปล่อยให้พี่ช่างประกอบกันก่อนนะ มีลูกค้าถามมาเยอะมากเลยว่าร้านเราเนี่ยส่งผ่านเคอรี่ได้ไหมผ่านพี่ไปผ่านแฟลตอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมหรือว่าแม้กระทั่ง Lalamove เนี่ยได้ไหม จริงๆแล้วบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เนี่ย มันใช้ขนส่งเอกชนเนี่ยค่อนข้างยากลำบากคือนอกจาก accessory เยอะในการประกอบเนี่ยต้องมีรายละเอียดเยอะมากแล้วเนี่ยนะคะยังมีในเรื่องของขนาดมันสูงมากแล้วมันก็กว้างมากการขึ้นรถที่เป็นรถขนส่งเอกชนทั่วไปเนี่ยเขาจำเป็นรถที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อขนของชิ้นขนาดเนี้ยเขาก็จะไม่รับหรือว่าถ้าเอาไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถขนขึ้นได้หมดจริงๆนะคะอันนี้คือเคยเกิดขึ้นมาแล้วเคยมีลูกค้าแบบมาขอขนของขึ้นรถแล้วแต่ถ้าในกรณีที่สมมติเนี่ยลูกค้าอยากได้เฟอร์นิเจอร์อย่างนี้จริงอย่างคุณลูกค้าท่านเนี้ยประมาณ300โลซึ่งอันนี้คือลูกค้าซื้อเหมาทั้งหลังทั้งชุดห้องนอนโชว์ทีวีมากมายมหาศาลเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือเขาครบองค์จริงอย่างเงี้ยเราขออนุญาตมาส่งให้เพราะว่าสินค้าค่อนข้างหลายชิ้นแล้วก็มียอดการสั่งซื้อนะคะที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลต้องแจ้งกันตรงๆเพราะว่า ร้านเราถ้าลูกค้าอยู่ไกลมากๆหลายร้อยกิโลแล้วแบบโชว์ทีวีสักตัวหนึ่งเงี้ยราคา15,000 17,000อะไรอย่างเงี้ยโหต้องกราบขออภัยจริงๆว่ามันเราไปไม่ไหวจริงๆเพราะว่าการประกอบโชว์ทีวีชุดหนึ่งอะค่ะลูกค้าไม่ได้แค่ยกไปตั้งวางแล้วเสร็จนะทุกตัวคือใช้เวลาทั้งหมด2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วแต่เนื้องานว่างานยากงานง่ายแล้วไม่ได้แค่ว่าประกอบอย่างเดียวนะลูกค้าต้องมีพื้นที่ที่ให้พี่ช่างเขาได้ใช้พื้นที่ในการประกอบจริงๆถึงจะเสร็จสมบูรณ์สวยงามแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครสนใจสินค้ายังไงลองทักมาถามก่อนได้ถามได้เลยเช็คมาถามได้เลยว่าซื้อตัวนี้ส่งที่เนี่ยมีค่าส่งอะไรยังไงอยากให้เรามาถามดูก่อนเรายินดีตอบคำถามให้แต่จริงๆอยากขายทุกท่านจริงๆจากใจเลยอยากบริการทุกท่านจริงๆนะคะอันนี้ต้องขอฝากไว้นิดนึงเพราะว่ามีลูกค้าถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับเรื่องการขนส่งของร้านเรานะ ตอนนี้นะคะก็ทยอยเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ว่าเป็นงานยกวางเนาะอันนี้ก็คือพี่เขากำลังจะยกโซฟาเข้ามาเลย แบบนี้เลยที่ต้องถามเรื่องขนาดประตูเพราะว่าโซฟาบางรุ่นคือใหญ่มากนี่แล้วก็เดี๋ยวจะยกเข้าห้องด้านข้างตรงนี้เพราะว่าโซฟาบางรุ่นเนี่ยตัวใหญ่มากจริงๆกว้างมากๆถ้าตะแคงแล้วบางทียังเข้าไม่ได้เลยต้องถามขนาดกันนิดนึงนะคะ นี่เลยห้องนี้เป็นสไตล์แบบว่าสีขาวไม่ว่าจะเป็นชุดห้องนอนหรือแม้กระทั่งโชว์ทีวีเซตนี้นะคะคือลูกค้าซื้อเป็นเซตห้องนอนไว้โกมีเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งเซต3ชิ้นแบบนี้นะคะลูกค้าเนี่ยจัดห้องเป็นลักษณะแบบว่าโล่งๆโปร่งๆเดินสบายเรียกได้ว่าเดินกัน flow คือถ้าเดินเข้าห้องมาเนี่ยตรงเนี้ยมะนาวก็ยังแบบ ยังมาพอจะเล่นโยคะยังพอจะมาเต้นตรงนี้ได้อยู่ หรือว่าจะเดินมาทางนี้เนี่ยค่ะก็ไม่มีการชนอะไรก็มาแต่งหน้ามาแต่งตัวตรงนี้ได้เลย แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ให้วางแบบโชว์ทีวีตัวใหญ่เบ้งๆบอกเลยนะคะว่าห้องนี้คือใหญ่เบ้งทั้งหมดชุดห้องนอนโชว์ทีวีก็ตัวนี้2.40 เมตรเลยนะน้องชิคของเรา ห้องนี้นี่คือขนาดอยู่ที่3เมตร90คูณ4เมตร80ฝั่งนี้คือ4เมตร80เนาะแล้วก็ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้นี่คือ3เมตร90ขนาดวางของเป็นเซตใหญ่ทั้งหมดแต่ยังเหลือพื้นที่ให้เดินได้สบายใช้งานระยะยาวคือสบายแน่นอนคือจริงๆแล้วเราอยากแนะนำลูกค้ามากๆว่าถ้าแต่งบ้านจริงๆอยากให้คิดถึงตอนใช้งานจริงอยากให้เดินใช้งานแล้วโล่งสบายแบบไม่อยากให้เดินแล้วอึดอัดชนกันอะไรแบบนี้จะได้ใช้งานระยะยาวเพราะว่าเฟอร์พวกนี้ลูกค้าซื้อครั้งเดียวแล้วอยู่ยาวอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งน้องแอบซ่อนอยู่ในมุมนี้เอาไว้แบบว่าเก็บกระเป๋าต่างๆเก็บของต่างๆ accessory สวยๆก็คืออยู่ในช่องนี้หยิบใช้พอดีก็เดินออกไปได้เลยนะคะแบบนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือมีการ plan ในเรื่องของตัวปลั๊กตัวอะไรวางไว้ให้เรียบร้อย นี่เลยอย่างนี้เลยอย่างตรงนี้ใช่ไหมคะจะวางโต๊ะเครื่องแป้งลูกค้าก็มีการมองถึงปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วจะได้ใช้งานได้อย่างง่ายๆสะดวกสบายก้มถอดปลั๊กก็ได้เหมือนกันห้องโทนสีขาวโปร่งๆบอกแล้วห้องก็กว้างอยู่แล้วยิ่งใช้สีโทนอ่อนแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยม่านสีครีมกับสีทองของลายตู้นะลูกค้าสวยมากจริงๆบ้านหลังนี้ดูโล่งโปร่งสบายบอกเลยว่าอยู่ที่เนี่ยห้องเนี้ยไม่อึดอัดแน่นอนอีกห้องนึงจะเป็น feel แบบว่ามีความหรูหราเพิ่มขึ้นโดยการเปลี่ยนแบบเฉดสีของเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนสีแต่ผนังสีเดิมมาดูกันว่าจะเปลี่ยนยังไงด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ห้องที่2ค่ะห้องนี้เลย เชิญค่ะ ทำตัวประดุจดั่งเจ้าของบ้านแต่เปล่าขอลูกค้าถ่ายนะคะห้องนี้โทนแบบม่านสีเดิมผนังสีเดิมแต่เปลี่ยนสีเฟอร์ตอนนี้ก็คือเป็นชุดห้องนอนมิวนิก บอกแล้วว่าเขาคู่กับโชว์ทีวี pink gold เป็นที่สุดนี่เหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้คือมาอยู่เซตเดียวกันเลยไหมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยได้มีการ แยกห้องแต่งตัวออกจากห้องตรงนี้ก็คือเน้นในเรื่องของการนอนแล้วก็นั่งใช้โซฟาพูดถึงขนาดกันนิดนึงว่าห้องนี้ขนาดเท่าไหร่ขนาดอยู่ที่4เมตรคูณ4เมตร4เมตรคูณ4เมตรคือด้านนี้4เมตร4เมตรอย่างนี้เลยคือห้องเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสามารถวางเตียงมิวนิกได้ โชว์ทีวี pink gold กว้าง3เมตรวางได้เลยสบายๆแถมมีโซฟาตาน้อยอยู่อีกหนึ่งตัวตรงนี้เป็นน้องแฮปปี้ของเรามาวางเสริมในห้องเอาไว้เผื่อแบบยังไม่อยากนอนก็นั่งตรงนี้ได้ดูทีวีได้ชิลๆสบายๆเหมือนเดิมเลยก็คือของลูกค้าท่านนี้คือเน้นใช้งานง่ายใช้งานสบายเนี่ยมะนาวเดินเข้าห้องมาก็ยังมีพื้นที่ ที่จะเดินไปนั่งโซฟา หรือจะเดินมาหน้าทีวี หรือแม้กระทั่งจะเดินไปเตียงข้างโน้นก็ยังลุกเดินนั่งสบายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องแต่งตัวกัน อยู่ในห้องแบบโซนเดียวกัน แต่ต่างกันแค่มุมของตัวที่แต่งห้องกันนิดนึงคือตัวนี้ ของคุณลูกค้าคืออยากได้ feel ประมาณว่า เดินออกมาจากห้องน้ำ แล้วแต่งตัวตรงนี้ได้ อันนี้คือตู้ในเซตของห้องมิวนิกของเรานะคะ จะสังเกตได้ว่าลูกค้าวัดพื้นที่มาเผื่อสำหรับมุมเสาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่างานเฟอร์พวกนี้เราตามบ้านเนาะลูกค้าบางทีรู้แล้วว่าห้องนี้ตามแปลนเนี่ยกว้างเท่าไหร่อะไรยังไง แต่พอสร้างเสร็จจริงลืมดูมุมเสาไปนิดนึง อันนี้ลูกค้าได้ทำการวัดและคำนวณมาเรียบร้อย จึงได้ห้องนี้มา มาพูดถึงประตูกันบ้าง เพราะว่าเราเคยเน้นย้ำซ้ำกับลูกค้าหลาย ๆ ทีมากๆ คือ นอกจากพื้นที่ห้องพื้นที่หน้าต่างต่าง ๆ แล้วเนี่ย ในเรื่องของวงสวิงประตู อย่างลูกค้าท่านนี้ต่อให้วางพิงโก ต่อให้วางเซตห้องนอนมิวนิกวงสวิงประตูคือเหลือเฟือมาก นี่ เดินสบายมาก เปิดสบายใจไม่ต้องกลัวว่าเปิดแล้วจะไปฟาดกับตัวโชว์ทีวีพิงโกแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเวลาเราวางแผนในการวางเฟอร์นิเจอร์ แนะนำว่าต้องอย่าลืมวงสวิงน้องประตู เพราะโดยส่วนใหญ่บ้านจะเปิดเข้าห้องอยู่แล้วนะคะ อันนี้ต้องเป็นจุดที่ต้องระวังนิดหนึ่ง และอันนี้ก็คือชุดห้องนอนชุดที่ 3 นะคะ เป็นชุดห้องนอนที่ลูกค้าเตรียมไว้สำหรับรับแขกเผื่อบางทีช่วงเทศกาลมีเพื่อนๆมาญาติพี่น้องมา ก็จะนอนอยู่ที่ห้องนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าก็ยังมีที่ทางเดิน มีวงสวิงประตูที่เปิดใช้งานง่าย ชัดเจนยังไงลูกค้าขาขอให้ดูตรงนี้
สำคัญนะ
อันนี้สำคัญนะ เดี๋ยวมะนาวปิดตรงนี้ให้ดูก่อน นี่ค่ะ เปิดออกมาได้เลย ไม่ได้ชนตัวนี้ ไม่ได้ชนตู้เสื้อผ้าใช้งานง่าย มีสวิตช์ไฟอยู่ด้านนี้ก็ยังสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คือสิ่งที่อยากให้คำนึงถึงมากๆ ห้องนี้คือชัดเจนที่สุดในเรื่องของวงสวิงประตู นอกจากทางเมื่อกี้แล้วเนาะ นี่ค่ะ ต่อให้ลูกค้าจะมีห้องนอนที่ใหญ่มากๆ หรือว่ามีห้องนอนที่มีพื้นที่จำกัดมะนาวอยากแนะนำให้ระวังในเรื่องของวงสวิงประตู เพราะถ้าลูกค้าเปิดประตูได้ไม่สุดเวลาเดินเข้าเดินออกมันลำบาก บางทีเราถือของพลุงพลังมามันขนเข้าขนออกยาก อยากให้ระวังตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะคะสำหรับชุดห้องนอนวิชี่นะคะ ลูกค้าได้อะไรบ้างใน1เซตเนาะ ได้ตัวเตียง ตู้ข้างเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีโต๊ะทีวีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ คือครบเซตตรงนี้เลย แต่ว่าลูกค้าได้นำโต๊ะทีวีไว้ adapt รวมกับห้องทำงานที่ห้องอีกห้องหนึ่งไฮไลท์จริงๆแล้วเนี่ยมะนาวอยากให้ลูกค้าตั้งตารอจับตารอนั่นก็คือห้องรับแขกหรือว่าห้องที่เราไว้ดูทีวีมีโซฟาห้องนั้นคือเป๊ะปังอลังเวอร์มากๆนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วยังไม่ใช่จุดที่น้องวางแบบจริงจังนะสำหรับโต๊ะอาหารเซตนี้เพราะว่าครัวบ้านลูกค้าเนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่อันนี้คือเราวางให้ลูกค้าดูก่อนว่างานจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือสินค้าที่ลูกค้าสั่งแล้วก็เช็คสินค้าเรียบร้อย อันนี้คือน้องบาหลีค่ะโต๊ะบาหลีเก้าอี้บาหลีนะคะ งานเซ็ต6ที่นั่งหน้า top เป็นหินสังเคราะห์งานหล่อขึ้นรูปนะคะ โอ้โห อลังการงานสร้าง ห้องทำงานจริงๆ ลูกค้าได้ทำการย้ายน้องมาไว้ห้องนี้ ย้ายมาจากห้องวิชชีเมื่อกี้ให้มาอยู่ห้องนี้ โต๊ะทำงานค่ะ อันนี้เป็นงานสินค้านำเข้านะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวนี้ก็คือจัดได้เลย มีทั้งจุดวางคอมจุดวางเอกสารต่างๆ พร้อมใช้งานมากๆ เก้าอี้อันนี้ต่างหากนะคะ เรามีหลายไซส์หลายแบบให้เลือกลองมาลองใช้งานก่อนได้ขออนุญาตจัดเข้าเซตให้ลูกค้าเหมือนเดิม เราก็มาถึงห้องสุดท้ายนะคะ ห้องที่ภูมิใจนำเหนอมากที่สุดนั่นก็คือห้องนี้เลยด้านนี้เลยค่ะ และห้องนี้คือบอกว่าภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่านี่เลยค่ะโชว์ทีวีมาคอนค่ะ รุ่นนี้กว้าง 3 เมตร สูง2เมตร50นะคะลูกค้า และขอย้ำว่านี่ไม่ใช่งาน built-in นี่คืองานเฟอร์ลอยตัว สวยมากๆเลยคืองานแบบ เนียบนิ้งสวยมาก มาพร้อมเข้าคู่กับนี่การจัดบ้านของลูกค้า แบบสไตล์หรูหรามากๆ อันนี้ผ้าม่านเราไม่ขายนะคะ แต่เราจะบอกว่าลูกค้าคือจัดบ้านได้สวยมากๆจริงๆ ซึ่งพอเอาองค์ประกอบมารวมกันแล้วปุ๊บรับกับโซฟาน้องเบอร์ลินมากๆ น้องเบอร์ลินก็คือมี1 bed แล้วก็มีลิ้นชักสามารถดึงได้ จุดเก็บของแบบนี้เลย อันนี้เป็นผ้าฮอลแลนด์นะคะ ใครอยากได้โซฟาสีอ่อน ร้านเรามีสั่งได้นะคะ และเพิ่มความใช้งานที่แบบว่าเต็มที่เต็มพิกัดกันอีกนิดหนึ่งนั่นก็คือโต๊ะกลางน้องอาร์มสีทองนี่เองค่ะ งานเป็นกระจกนิรภัยนะคะ เป็นกระจกนิรภัยคือใช้งานได้จริงสวยงามมากๆ องค์ประกอบห้องนี้ 3 ชิ้นหลักๆ เลยนั่นก็คือโชว์ทีวีโซฟาแล้วก็โต๊ะกลางค่ะ ยังเหมือนเดิมเลยอย่างที่บอกคือลูกค้าเน้นแบบห้องโปร่งๆโล่งๆใช้งานได้ง่าย เดินไปเปิดผ้าม่านฝั่งนี้ก็เดินสบาย นี่คือเน้น flow เลย แล้วก็มีจุดปลั๊กจุดอะไรคือลูกค้าวางแผนไว้หมดแล้ว บอกเลยว่างานที่เป็นลักษณะเฟอร์ลอยตัวก็สวยได้ไม่แพ้งาน built-in เลยค่ะ เป็นสไตล์ที่อยากแนะนำลูกค้าหลาย ๆ ท่านไม่ว่าจะแต่งบ้านแนวไหนก็ตาม อยากให้มีพื้นที่ในการเดินได้หยิบของใช้ของไปทำนู่นทำนี่ระหว่างห้องเนี้ยได้เดินง่าย ๆ เพราะว่าลูกค้าจะใช้ห้องได้อย่างสบาย ๆ ในระยะยาว โดยที่ไม่ต้องย้ายเฟอร์ไปมาเลย คือไม่ต้องกลัวว่าเปิดแล้วจะชนซื้อของใหม่เข้าบ้านเดี๋ยวพี่ช่างจะกระแทกไม่ต้องกลัวเลยบ้านลักษณะที่แต่งเป็นลักษณะโทนประมาณนี้นะคะ มีพื้นที่ว่างพอประมาณนี้ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยใช้งานอยู่กับบ้านนี้ได้อย่างง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นตู้เก็บจานนะคะ จริงๆต้องอยู่ในห้องครัว แต่พอดีห้องครัวของลูกค้ายังไม่เสร็จ ก็เลยมีการตั้งไว้ด้านนอกก่อนอยู่ด้านนี้ค่ะ ซึ่งตู้เก็บจานนะคะก็คือนี่เลยเป็นไซส์นี้ไซส์1.50 เมตรนะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นไซส์แบบว่า 4 บานเปิดแบบนี้ แล้วก็ข้างล่างเป็น 2 ลิ้นชักนะคะ 2 ชั้นบนล่างตัวนี้เป็นบานสไลด์นะคะเนาะเวลาลูกค้าใช้งานนะคะ ก็คือเปิดออกมาแบบนี้ แล้วก็สามารถสไลด์ออกมาแล้วหยิบของเสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าดันเก็บแบบนี้ ใช้งานได้เลยสำหรับตู้ตัวนี้นะคะ เลือกสีได้นะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะเลือกมาเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นใครอยากได้สีอะไรก็สามารถจัดได้เลยนะคะ ขอบอกว่าสวยมากจริงๆดูโปร่งโล่งสบายเดินสบายใช้งานได้จริงๆนะคะ เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับบ้านลูกค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำที่นี่ลูกค้าบอกว่าพี่ดูจนแฟนพี่แซวเลยนะคะแล้วก็ดูจากต่างประเทศด้วยมาไกลมากๆจริงๆต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook Klong9 Furniture Follow IG Klong9 Furniture นะคะแล้วก็อย่าลืม Subscribe YouTube Klong9 Furniture ไปด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่กับเด็กส่งของครั้งหน้าขอบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมแน่นอนแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ